คนที่เป็นหนี้ท่องให้ครบเก้าเดือนรับรองหนี้สินหมด
สาธุหลวงปู่ขอให้ลูกหมดหนี้หมดสินเด้อประมาณเดือนหนึ่งอะครับพี่ท่านตาเห็นเลยครับพี่ผมถูกมาสามงวดติดแล้วครับ
ล่าสุดนะครับเมื่อประมาณสี่เดือนที่แล้ว
ครับ
สองผัวเมียนั้นกลับมาที่วัดเขาบอกผมว่ายังไงรู้ไหม
ยังไงพี่
อืมพี่ครับอีกสามเดือนน่ะเงินจะเข้าผมอ่ะยี่สิบล้าน พอเข้ามาหาหลวงปู่เสร็จปุ๊บหลวงปู่เป่าหัวแล้วก็ใช้เท้าเหยียบลุกขึ้นเหมือนเหมือนคนไม่เคยเป็นอะไรเลย รถปิกอัพหลายตลบเลย
โอ้
คว่ำหลายตลบเลยแล้วหลังคามันยุบติดกับคัสซีเลย
โอ้
เชื่อไหมไม่มีใครเป็นอะไรในรถ
ผมอยากทราบว่าอาการอาพาธของหลวงปู่เป็นยังไงบ้างครับตอนนี้ ขอให้หลวงปู่หายจากอาการอาพาธไวๆนะครับ อยู่เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของลูกศิษย์ไปนานๆนะครับ
เหลือเชื่อวันนี้พาคุณเดินทางไปที่วัดโคกสะพานขาว อำเภออรัญญประเทศ จังหวัดสระแก้ว หลังจากได้ยินข่าวการอาพาธของหลวงปู่สอน อัฏฐโกสโร เทพเจ้าแห่งความเมตตาจากพระคาถาได้รับ ได้รับ ได้รับ และเจ้าตำรับยันฝ่ามือเศรษฐีที่สร้างปาฏิหาริย์พลิกชีวิตให้ลูกศิษย์หลายๆคนโดยวันนี้คุณโอมจะพาทุกคนไปกราบหลวงปู่สอน เพื่อสอบถามอาการอาพาธของท่าน พร้อมฟังเรื่องราวอันน่าเหลือเชื่อของหลวงปู่จากปากลูกศิษย์คนสนิทที่รับรองว่าเหลือเชื่อ ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการช่วงของดีเหลือเชื่อ ผลิตภัณฑ์สีบอสโกมีคุณสมบัติโดดเด่น ตัวสีทุกประเภทมีความแวววาว งดงาม สีทองอร่ามจนเป็นที่สะดุดตา ทนทานทุกสภาพอากาศ แม้ในร่มหรือกลางแจ้ง ไม่ว่าจะเป็นงานสร้างใหม่หรือบูรณะใดๆ ก็ตอบโจทย์ได้อย่างยอดเยี่ยม คุ้มค่าคุ้มราคา ผลิตภัณฑ์สีบอสโกผสมผงมุกถึง สาม ขนาด แถมเพิ่มความแวววาวด้วยการเพิ่มมุกทองลงไปอีกด้วย มองหาสีทองคำ สีพ่นพระ สีทาวัด ทาศาลพระภูมิ สีทาพื้นหรือสินค้าอื่นๆเกี่ยวกับวัด ต้องบอสโก ยืนหนึ่งในวงการของจริง บอสโก สีทองที่ดีที่สุด งดงามทนทานเสมือนทองคำเปลวแท้ สนใจผลิตภัณฑ์สแกน คิว อาร์ Code ดูรายละเอียดได้ที่นี่ ของดีเหลือเชื่อ ร้านรวบรวมวัตถุมงคลของดีของแท้จากพระเกจิอาจารย์ชื่อดังทั่วประเทศ ทั้งพระเครื่อง พระบูชา ตะกรุด และวัตถุมงคลของดีมากมาย โดยปัจจัยส่วนหนึ่งจะนำไปทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา หากท่านใดสนใจเช่าบูชา สามารถสแกน คิว อาร์ Code ได้ทางหน้าจอ หรือแอดไลน์ได้ที่ ไลน์ แอท SIDE BY SIDE
สวัสดีครับพี่โก้
สวัสดีครับ
ผมทราบมาว่าหลวงปู่สอนกำลังอาพาธอยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
วันนี้เลยเอากระเช้ามาเยี่ยมท่านครับพี่
อ๋อได้ครับเดี๋ยว ตอนนี้หลวงปู่ท่านพักผ่อนอยู่พอดีเดี๋ยวตอนเย็นดีกว่าไหมครับจะนำหลวงปู่ลงมาข้างล่างท่านอยากจะสูดอากาศอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ค่อยไปคุยรายละเอียดกันได้ครับผม
ครับผม อืม โอ้โหเป็นบุญมากเลยครับพี่เดี๋ยวผมขอรอกราบท่านตอนเย็นนะครับพี่
ได้ครับผม
แต่ระหว่างรอเนี่ยขออนุญาตคุยกับพี่โก้ก่อนนะครับ
ครับ ได้ครับงั้นเดี๋ยวเราไปคุยกันตรงนู้นดีกว่าครับ
ได้เลยโอเคครับพี่โก้ครับผมทราบมาว่าก่อนที่หลวงปู่สอนจะมาบวชเป็นพระเนี่ยฮะท่านรับราชการเป็นกำนันมาก่อนใช่ไหมครับ
อ่าครับ ใช่ครับท่านเป็นกำนันอยู่ที่อำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานีครับ
อืม
ก่อนที่จะมาบวชนะครับ
ครับผมเอาแล้วท่านมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงครับพี่
ช่วงนั้นนะที่ทางนู้นการทำมาหากินจะลำบาก
ครับผม
ท่านก็เลยตัดสินใจย้ายที่อยู่มาอยู่แถวอรัญ
อืม
เพราะว่าที่นู่นน่ะไม่ว่าจะทำไร่ทำนาอะไรการค้าขายอะไรลำบากมาก
ครับ
ท่านก็เลยอพยพครอบครัวมาอยู่นี่
และทราบมาว่าตอนที่ท่านก่อนจะบวชเนี่ยฮะท่านเคยเหยียบกับระเบิดมาด้วยฮะ
ที่นี่นะครับเพื่อนบ้านเรานี่เองครับตรงแถวอรัญนี่เองคือท่านไปตัดไม้เพื่อจะมาทำบ้านเนี่ยแหละครับ
อ๋อ ครับผม ครับ
ไปกันประมาณ สี่สี่ห้าคนนั่นแหละ
ครับผม
คนที่เหยียบก็คือตายคาที่คือไส้
อ๋อ
อะไรหมดเลยครับ
ครับผม
ก็แต่หลวงปู่เนี่ยโดนเต็มๆเหมือนกันก็ไม่เป็นไรเลยคือไม่มีบาดแผลเลยครับ
อ๋อ
สมัยก่อนอาทิตย์กำลังเอกท่านเป็นผบ
ครับ
ผบทบอยู่ก็ยังมามอบเงินให้หลวงปู่ตอนที่โรงพยาบาล
ครับผม
ครับ
อ๋อสมัยนั้นเลย
ใช่ครับสมัยนั้นเลย
แล้วจากรับราชการเป็นกำนันนะครับมาบวชพระได้ยังไงครับพี่
ครับ คือท่านเป็นกำนันอยู่เนี่ยท่านไม่ได้ลาออกจากที่นู่นนะเพราะว่าทางนู้นไม่ยอมให้ลาออกเพราะว่าท่านปราบโจรมาเยอะปราบเสือที่ว่าร้ายๆเนี่ยท่านปราบมาเยอะเขาก็เลยเสียดายก็เลยไม่ไม่ไม่ยอมให้ลาออกท่านก็เลยตัดสินใจหนีเขามาหนีหนีมาจนมามาตั้งรกรากที่นี่เสร็จแล้วถึงจะไปลาออกทีหลัง
อืม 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 ครับผม อืม ครับ อืม ครับ อ๋ออพยพทั้งครอบครัวมาที่นี่เลยครับผม
ใช่อพยพทั้งครอบครัวมาที่นี่เลยใช่ครับ พอดีอ่ะ พูดง่ายๆคือภรรยาท่าน
ครับผม
เสียเสียพอเสียภรรยาเสียปุ๊บเนี่ยท่านก็เลยตัดสินใจออกบวชเมื่อตอนปีสี่สาม
อ๋อ อ๋อ พี่โก้ครับท่านแคล้วคลาดจากตอนเหยียบกับระเบิดมารอบนึงแล้วเนอะแล้วยังมีซ้ำครั้งที่สองตอนบวชเป็นพระแล้วโดนลอบยิงอีกเหรอครับ
ก็มีวัยรุ่น
อ๋อ
ก็คือพวกเสพยานั่นแหละ
อ๋อ
ประมาณสักหัวค่ำเนี่ยมืดๆแล้ว
ครับผม
ก็จะมาขอยืมเงินท่านสามพัน
อืม
อีกสองวันเนี่ยจะเอามาคืน
ครับ
ท่านบอกอ้าวอีกแค่สองวันเอง ก็ ทำไมไม่รอล่ะ
อ๋อ
แบบว่าอาตมาก็เป็นพระจนๆไม่มีให้ให้ยืมหรอกอะไรเงี้ยใช่ไหมล่ะก็เกิดความไม่พอใจ
ครับผม อืม
กลับไปได้สักสักพักนึงแหละท่านก็นั่งนั่งอยู่ตรงกุฏิท่านเนี่ยแหละแล้วจะมีหน้าต่าง
ครับ อืม ครับ อืม
ท่านเปิดหน้าต่างอะไรเงี้ยเอาปืนมายิงอยู่ได้ยินสองแชะ
อืม
คือกดไปแชะแชะคือไม่ออกยิงไม่ออก
ไม่ออก
ท่านก็ตกใจอะนะหันไปมองเขาก็วิ่งหนีออกไป
ครับผม อืม
เพ่นหนีไปอะนะพอสุดท้ายคนที่ยิงอ่ะก็เสียชีวิต
อ๋อ
ภายในไม่กี่วันสองสองสามวันเองก็เสียชีวิต
อ้าว เสียชีวิตเลย
เสียเสียชีวิตเอง
อ๋อ
คนที่ทำไม่ดีกับหลวงปู่เนี่ยส่วนมากจะเสียชีวิตหมดเลยนะไม่ว่าจะโกงเงินท่านไปหรือว่าทำลายท่านอะไรเนี่ยจะอยู่ได้ไม่ค่อยนานส่วนมาก
โอ้ อ๋อ โอ้โห
ครับมันก็เป็นเรื่องแปลกอย่างหนึ่งนะครับ
พี่โก้ครับ แล้วพี่โก้เคยรับฟังประสบการณ์เหลือเชื่อจากลูกศิษย์คนอื่นๆมาบ้างไหมครับ
เยอะครับถ้าอยู่แล้วอยู่ตรงนี้จะเยอะมากอย่างเรื่องเรื่องประสบอุบัติเหตุ
อืม ครับ ครับผม
ก็จะมีคนคนหนึ่งอะไรเราไม่ขอเอ่ยชื่อแล้วกันนะ
ครับผม
ขับรถไปพอดีกึ่มๆไปหน่อย
อา
เขาจะยูเทิร์น
อา
ยูเทิร์นแล้วรถทางตรงมานี่คืออัดเต็มๆเลยอัดจนรถจะยับเลยแหละ
ฮะ โอ้
แต่ตัวเขานี่ไม่มีบาดแผลสักสักนิดนึงไม่มีเลยนะ
โอ้
แขวนเหรียญเดียวคือเหรียญมังกร
เหรียญมังกร เหรียญเดียวเลยของหลวงปู่
ใช่ครับเหรียญเดียวเลยครับ
โอ้โฮ
ติดตัวอยู่เหรียญเดียวเลยตอนนั้นของหลวงปู่ครับ
สุดยอด รถนี่เละเลยอะต้องเละอะ
เละเลยวันรุ่งขึ้นเนี่ยคือถือพานมา กราบหลวงปู่เลย
ผมเป็นคนขับรถเร็วนะครับ วันมีวันหนึ่งผมกลับมาจากโคราชแล้วก็ฝนตกหนักเลย ลงจากเขาปักธงชัยทางตรงเขาปักเนี่ยบางช่วงข้อข้อทำยังไม่ค่อยดีแล้วก็มีอันตรายเกิดขึ้นบ่อยมากผมกลับมาประมาณสักสามทุ่มได้ละขี่รถมาอย่างไวมันมีตัวกั้นกลวยผมกะว่าหลบไม่ทันแล้วผมนึกถึงหลวงปู่ปุ๊บไม่น่าเชื่อใกล้ๆยังหักหลบทันผมไม่รู้ว่าทำไมมันเบรกได้อืมมันมันใกล้นิดเดียวเองเงี้ยก็ถือว่าเป็นบุญบารมีของหลวงปู่ที่ที่ปกคุ้มครองลูกหลานนี่เป็นมังกรรุ่นแรกนะครับมังกรคู่รุ่นแรกนะครับหรือว่ามังกรวัดแตกผมแฝนนะครับเป็นเนื้อทองแดงนะครับหน้ากากเงินนะครับลงยานะครับเป็นเลขหกเก้า หกเก้านี่เป็นเลขหยินหยางนะครับก็ผมถือว่าร้ายกลายเป็นดีนะครับถึงได้แฝนองค์นี้ติดตัวเป็นประจำนะครับ
พี่โก้ครับผมทราบมาว่าหลวงปู่สอนนะฮะเป็นพระสายกรรมฐาน
ครับ
ซึ่งมีวาจาสิทธิ์ทักคำไหนเป็นคำนั้น
ครับ อันนี้ก็เรื่องจริงเลยครับ
อัน โอ้โห
หลายๆคือไม่ไม่ใช่หลายๆคนนั้นนับจากหลายๆครอบครัวเลยดีกว่าที่ว่าท่านทักไป
ครับผม
มีอยู่คนหนึ่งที่ซึ่งเป็นน้องที่รู้จักกันนะ
อือฮึ
หลวงปู่ทักบอกว่าให้ระวังให้ดีจะเสียของรักทีแรกเขาก็คิดว่าเอ้ยใครเนี่ยจะมาแย่งแฟนจะแย่ง
อ๋อ อ๋อครับผม
ไปหรือเปล่าอะไรเปล่าเขาไปคิดอยู่ได้ท่านก็ทักอีกระวังให้ดีนะยังไม่หมดเคราะห์นะลูกมาไม่กี่วันเองบ้านโดนงัดหมดเลย
อืม อ๋อ
ทั้ง
อ้าว
ทั้งของใช้ทั้งทองทั้งเงินที่ใส่อะไรไว้หมดเลยครับ
หมดเลย
ใช่ครับพระหลวงปู่ด้วยครับพระรูปอื่นไม่เอานะ
โอ้ โหเสียดาย ครับผม
แต่หลวงปู่สอนเอาผมจะคุยเลยว่าทำไมพระรูปอื่นต้องมีต้องหลายหลายเกจิทำไมไม่เอาแต่เอาหลวงปู่สอน
อ๋อ ครับ อ๋อนี่ไงถือว่าคนที่ถูกท่านทักนี่ต้องดวงตกสุดๆเลยนะครับพี่
ครับ ใช่ครับตกสุดๆคือ
อืม
ถ้าดวงดีอยู่แล้วเนี่ยท่านจะไม่ทักแต่ถ้าคนดวงไม่ดีจริงๆอ่ะท่านจะทักออกมาให้รู้ให้ให้เราให้รู้จักระวังตัว
อืม โอ้โหนอกจากเรื่องวาจาศิลป์แล้วชื่อเสียงท่านยังโด่งดังเรื่องเมตตามหานิยมด้วยเหรอครับพี่โก้
ครับ คือเรื่องเมตตาเนี่ย
อืม
เยอะมาก
อืม
ถือว่าเยอะมากไม่ว่าจะทำให้คนที่ว่าไม่มีอะไรเลยอ่ะ
อืม
กลับมาเป็นเศรษฐีได้อ่าล่าสุด
ครับ
มาจากต่างประเทศเป็นหมออยู่ต่างประเทศนะ
ครับ อืม
ขายบ้านสองหลัง
ครับผม
เอามาให้หลวงปู่โฉนดกับที่บ้านมาให้หลวงปู่ทำให้
อืม
ขายซึ่งหลายปีมากประกาศเท่าไหร่ก็ไม่มีคนซื้อ
ครับ
มาหาหลวงปู่ตอนนี้ขายไปหลังนึงแล้วก็เลยเอาปัจจัยมาถวายหลวงปู่ห้าหมื่นเมื่อวานนี้เอง
อ๋อเมื่อวานนี้เองเร็วๆนี้เลย
ใช่ครับเร็วๆนี้เลยครับ
ผมเป็นคนใต้และย้ายมาอยู่ที่นี่นะครับค้าขายออนไลน์โดยตรงก็มีความรู้สึกว่าการแข่งขันมันสูงแล้วเวลาค้าขายไปมันไม่ปังพอมันไม่ปังเสร็จปุ๊บเนี่ยผมก็เลยคุยกับน้องที่ผมรู้จักนะครับท่านหนึ่งเขาก็เลยแนะนำมามาหาหลวงปู่สอนนะครับลองมาดูมาคุยกับท่านดูมาหาท่านดูนะครับมาขอน้ำมนต์แล้วให้ท่านพรมน้ำมนต์ให้ดูพอสัมผัสเสร็จปุ๊บก็เห็นผล ไวมากไวกว่า สี่จี ไวกว่า ห้าจี อีกนะครับนะก็คือหลวงปู่สอนนี่แหละครับไลฟ์สด จากที่มันเงียบนะฮะปังเลยปังทันทีปังแบบเนี้ยขนลุกพูดไปก็ขนลุกนะครับปังทันทีจากยอดขายวันหนึ่งหลักพัน มาสัมผัสหลวงปู่นะครับอย่างที่ผมบอกนะ สี่จี ห้าจี ยังสู้หลวงปู่ไม่ได้ หลักแสนครับ ทะลุปังหลักแสนเลยครับในไลฟ์สดวันนั้นซึ่งไม่ผมไม่ได้สัมผัส หลักแสนมานานแล้วนะครับพอมากราบแล้วก็มาขอได้ครับอย่างที่หลวงปู่เคยเคยบอกกับลูกศิษย์หลายๆท่านเนาะนะครับว่า ได้รับได้รับได้รับยิ่งให้ยิ่งได้รับแล้วก็คาถาของหลวงปู่ก็ได้รับได้รับได้รับขอทุกวันได้ทุกวันขอในที่นี้คือขอแล้วต้องทำงานด้วยนะไม่ใช่ขอแล้วไม่ทำงานนอนเฉยๆอย่างนั้นคือไม่ได้วัตถุมงคลก็ต้องบอกว่าเหรียญนี้เป็นเหรียญที่ผมชอบมากนะครับเป็นเหรียญรอสอสองสี่สองนะครับของหลวงปู่นะครับพิธีพุทธาภิเษกคือเสาห้าที่ผ่านมานี่เองวัตถุมงคลใดก็ตามที่ปลุกเสกพิธีพุทธาภิเษกเสาห้านะครับจะเป็น double ทวีคูณของพลังจะมีมากมายซึ่งผมก็คล้องหลวงปู่มาตลอด
พี่โก้ครับแล้วหลวงปู่สอนเนี่ยฮะท่านเรียนสรรพวิชาอาคมต่างๆเนี่ยมาจากไหนครับ
จริงๆเรื่องนี้หลวงปู่ท่านถามเท่าไหร่ผมถามหลายรอบนะท่านไม่ค่อยบอกบอกแต่ว่า
อืม
ท่านเรียนมาจากฆราวาสแถวอุบล
อื
แล้วก็มีฝั่งลาวบ้างพอดีวันนั้นน่ะ
ม
ผมก็วาง ทองเหลืองทองแดงแผ่นให้หลวงปู่ท่านเขียน
ครับผม
หลวงปู่เขียนเป็นชนวนให้หน่อย
อืม
หลวงปู่ท่านก็เขียนเขียนเสร็จ ผมก็บอกว่าหลวงปู่ อันนี้มัน สายสมเด็จรุ่นเนี่ยท่านก็ยิ้มยิ้มแล้วก็ยักหืน้าผมก็เลยถามหลวงปู่ว่าเรียนมาจากไหนเขาก็ฝั่งลาวนั่นแหละ
อ ม ครับ อืม
คือสายสมเด็จรุ่นก็ต้องรู้กันอยู่นะ
ครับ
มีทั้งการแคล้วคลาดทั้งเรื่องการโชคลาภอะไรก็ดี
ใช่ อืม
คือก็ดีไปหมดอะสายสมเด็จรุ่นน่ะ
ครอบจักรวาลเลย
ครอบจากใช่ครับก็จะเห็นว่าท่านจะย้ายธาตุวิชาย้ายธาตุเนี่ยก็คือในฝั่งลาวอย่างเดียวเวลาเราเจ็บเราป่วยเราตรงไหนเนี่ย
ครับ
คืออาจจะมีการย้ายเราป่วยอย่างอย่างเงี้ยตรงไตไม่ดีก็อาจจะย้ายมานี่มั่งอะไรมั่งจนกืว่าจะ
อ ม
ไม่มีที่แล้วนั่นแหละ
อืม
พระเกจิถึงได้ละสังขารอะไรเนี่ย
อ๋อท่านก็สำเร็จเรื่องวิธีการย้ายธาตุด้วย
ใช่ทุกวันนี้ท่านก็ยังทำอยู่นะครับการย้ายธาตุเนี่ย
อ๋อ แล้วคาถาของหลวงปู่ที่คำว่าได้รับได้รับได้รับเนี่ยครับมีที่มาที่ไปยังไงครับพี่
ครับ เออก็มาจากครูบาอาจารย์ท่านนะท่านบอกว่าครูบาอาจารย์ท่านบอกมาว่า
อืม
ให้ใช้คาถาเนี่ยจริงๆคาถาหลักท่านเลยก็คือ
ครับ
สาริกา
สาลิกา
ที่เจอเจอมือแล้วจะมีได้รับสาริกาเนี่ยคือความเมตตาอยู่แล้ว
เจอมือไป ใช่ อ๋อ
เมตตาค้าขายพวกโชคลาภอยู่แล้วสาริกาใช่ไหมล่ะ
ใช่ใช่ ครับ
ท่านก็คำว่าได้รับเนี่ยคือได้รับจากสิ่งดีๆเข้ามาอะไรเงี้ย
อืม
เสริมเข้ามา
ลูกศิษย์ท่านนี้อยู่แบบเยอะมากทั้งต่างประเทศก็มี
โอ้เยอะมากครับ
อืม
ยิ่งช่วงแรกๆตอนที่ท่านยังไม่ป่วยอะนะ
ครับผม
แน่นวัดเลยครับคือเข้ามาเนี่ยแน่นวัดท่านจะรับรับแขกเนี่ยสองสามทุ่มทุกวันลงมา
อ๋อ อ๋อท่านเมตตาเจิมให้เองเลย
เจิมให้เองเลยครับตอนนั้น
อ๋อ
กว่าจะหมดจะสองสามทุ่มนั่นแหละคนเราจะบางทีเนี่ยอยู่ไกลๆเนี่ยมาหาหลวงปู่ไม่ได้ ลองนึกถึงหลวงปู่
อืม
เข้าไปดูหน้าหลวงปู่แล้วก็ลองนึกถึงหลวงปู่แล้วท่องคำว่าได้รับได้รับได้รับถ้ามีโชคลาภใหญ่ๆแล้วจะมาหาลองดูครับ
อืม
หลายคนประสบมาแล้ว
อ๋อ แค่เปิดรูปหลวงปู่จากในหน้ามือถือเนี่ยนะพี่
เปิดรูปหลวงปู่ใช่แล้วก็แต่หลักสำคัญเลยต้องศรัทธาด้วยใจจริงๆ
อืม
อย่าไปถ้าลองลองเล่นลองดูอะไรเงี้ยไม่ได้ผลแน่นอนครับคือเราต้องมาจากใจด้วยเราต้องเชื่อมั่นด้วย
อืม ใจต้องศรัทธาท่านก่อนนะอันดับแรกนะพี่นะ
ใช่ใช่ใช่ครับ
แล้วก็คาถาท่านท่องง่ายมาก
ท่องได้มากง่ายมาก
ได้รับได้รับได้รับแค่นี้เอง
ใช่ครับ คนที่เป็นหนี้ท่องให้ครบเก้าเดือนรับรองหนี้สินหมด
อ๋อ
แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์หมด
ติดต่อกันเก้าเดือนนะ
ใช่ครับติดต่อทุกวันทุกวันท่องอ่ะ
ครับผม
ตอนนั้นผมมีหนี้อยู่ประมาณเกือบสองแสนนะครับพี่เขาก็เลยแนะนำลองไปไหมลองมาให้หลวงปู่อาบน้ำมนต์เติมลายมือแล้วหลวงปู่ก็ให้แนะนำว่ากลับไปให้ไปท่องนะ ท่องคำว่าได้รับได้รับ หลวงปู่บอกว่าท่องทุกวันก่อนจะออกทำมาหากินเดี๋ยวก็จะมีโชคมีลาภมาเองท่องภาวนาทุกวันตามคำที่หลวงปู่บอกท่องคำว่าได้รับได้รับตื่นเช้ามาจะออกไปทำงานอย่างเงี้ยพี่ผมก็ต้องท่องแล้วสาธุหลวงปู่ขอให้ลูกหมดหนี้หมดสินเด้อประมาณเดือนหนึ่งอะครับพี่ท่านตาเห็นเลยครับพี่ผมถูกมาสามงวดติดแล้วครับ งวดแรกผมได้มาสี่หมื่นพี่ ก็ได้มาเรื่อยๆจากที่เคยมีหนี้มีสินตอนนี้ก็ เริ่มเบาลงเบาลงคือตั้งแต่ได้เดินทางเข้ามาหาหลวงปู่คิดว่าเป็นเพราะบุญบารมีหลวงปู่ด้วย
เพราะบารมีของหลวงปู่สอนทำให้วัตถุมงคลของท่านเป็นที่นิยม พี่โก้พอมีแนะนำบ้างไหมฮะว่ารุ่นไหนบ้างครับ
ก็มีหนึ่งและมังกรนี่คืออันดับหนึ่งเลยนะคือเหรียญมังกรที่ว่าแพงแพงที่สุดนะ
มังกร อืม ครับผม
ลองมาก็จะเป็นเจริญพรเหรียญเจริญพรเป็นรูปเหรียญรูปเหรียญไข่
ครับผม
ครับที่ว่านิยม
นิยมเพราะว่าสร้างน้อยแล้วประสบการณ์เยอะด้วย
ประสบการณ์ใช่ประสบการณ์เห็นเห็นก็คือเหรียญมังกรเนี่ยครับมังกรเนี่ยคือประสบการณ์ทั้งแคล้วคลาดเรื่องรถลาอะไรเนี่ยคือจะมาทางมังกร
อ๋อ ครับผม อืม
ครับเจริญพรเนี่ยจะเกี่ยวกับเมตตา
อ๋อเมตตาโชคลาภอะไรอย่างงี
เมตตาเช่าลาภอะไรเงี้ยเยอะใช่ครับ
้อ๋อ
อย่างที่ผมแขวนเนี่ยครับก็จะเป็นเจริญพร
อันนี้ เจริญพรอ๋อ
ใช่ครับ
นี่เนื้อเงินเนื้อเงิน
ในเงินในเงินฝั่งเพชรครับ
ครับผม มีเต่าเก้ารอบด้วย
ครับ
<laughs> พี่โก้ครับผมทราบมาว่าตอนนี้ทางวัดเนี่ยกำลังจัดสร้างวัตถุมงคลรุ่นใหม่อยู่ใช่ไหมครับอืม
ใช่ครับคือพิมพ์ไก่หางพวงคือสมเด็จนั่งประทับสัตว์เหมือนกับหลวงพ่อปานวัดบางโพ
ครับ อืม
เสร็จแล้วก็จะเป็นกิ่งชินบัญชรสองอย่างแต่ว่าพิมพ์ไก่หางพวงเนี่ยเปิดจองไม่ถึงชั่วโมง
ครับผม
ของเต็มหมดทุกรายการ
อ้าวหมดแล้วเหรอพี่โอ
หมดแล้วครับ จะไป้ติดตามใครอยากได้ก็ลองไปติดตามในกลุ่มอาจจะมีมาแบ่งปันแต่ว่าวันงานเนี่ยเราจะมีให้เปิดจองพระกริ่ง
ให้มาจองได้อ๋อพระกิ่งครับผม
พระกริ่งอีกหนึ่งอย่างครับที่มีบางส่วนที่เราเก็บเอาไว้สำหรับคนที่มาในงาน
ครับผม
ครับ
อันนี้เขาเรียกพระกิ่งชินบัญชร
ที่แมนชอนครับจะมีมวลสารของหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ด้วย
ครับผม โอ้
มีทั้งผงผงผงพายกุมารสองจีวรหลวงหลวงปู่พิมพ์เลยใช่ครับมามาติดที่ที่
ครับผม จีวรหลวงปู่เลยโอ้ อุดไว้ที่ฐานใช่ไหมฮะอันนี้คือเปิดจองวันที่วัดวันที่เท่าไหร่ฮะ
ใช่ที่ฐาน สิบสองถึงสิบ สิบหก สิบหกเสกเสร็จรับของได้เลย
สิบสองกรกฎาคมถึงสิบหก
ใช่ครับไม่ต้องรอนาน
ครับผมกรกฎาคม
ถ้าใครไม่มีศีลห้าข้อ พระพุทธเจ้าเรียกผู้นั้นว่า คน คนแปลว่าวุ่นวาย ตรงกันข้าม ท่านใดมีศีลห้าข้อห้าประการ พระพุทธเจ้าตั้งชื่อให้ว่า มนุษย์ผู้ประเสริฐ จบข่าว
พี่โก้ครับผมอยากทราบอาการล่าสุดของหลวงปู่นะครับว่าท่านเป็นยังไงบ้างครับ
อ๋อจริงๆก็หลักๆแล้วโรคคนแก่แต่ถ้าอยากรู้รายละเอียดจริงๆอ่ะต้องถามน้องชยาดูครับเพราะว่า
อืม อืม
ผมจะให้แกมาคอยดูแลหลวงปู่เป็นหลักอยู่
อืมครับงั้นเดี๋ยวผมขอตัวไปคุยกับพี่ชยานะครับพี่โก้
ได้ครับได้ครับผม
ครับวันนี้ขอบคุณพี่โก้มากครับครับ
ครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ชยา
สวัสดีครับผม
ทราบว่าพี่ชยาเนี่ยเป็นลูกศิษย์ที่ดูแลหลวงปู่อย่างใกล้ชิดเลย
อ่าใช่ครับผม
ผมอยากทราบว่าอาการอาพาธของหลวงปู่เป็นยังไงบ้างครับตอนนี้
ตอนนี้อ่าหลวงปู่ท่านอายุค่อนข้างเยอะแล้วนะครับแปดสิบห้าย่างแปดสิบหกท่านก็มีความชราภาพของท่านแล้วก็
ครับผม อืม ครับ
อีกอย่างหนึ่งก็คือโรคโรครุมเร้านะฮะตอนนี้
อืม อืม
ท่านก็เลยพักในการจานลายมือเศรษฐีแต่
อืม
นะครับท่านก็มีลูกศิษย์ของท่านทำหน้าที่แทนอยู่
อ๋อ อ๋อ
ลูกศิษย์ที่ท่านครอบครูไว้ให้คอยจานให้กับลูกศิษย์ที่
อืม
มากราบสักการะหลวงปู่นะฮะแต่ลูกศิษย์ลูกหาที่เดินทางมานะครับมาหาหลวงปู่ก็
อืม
จะมีห้องกระจกใสๆอยู่จะเห็นเห็นหลวงปู่อยู่นะครับสามารถ
อืม
กราบหลวงปู่ได้จากข้างนอกใครมามาหาท่านมากราบท่านท่านจะรับรู้แล้วก็เมตตาทุกทุกท่าน
อืม แสดงว่าหลวงปู่ก็ไม่ได้ออกมาพบปะลูกศิษย์ข้างนอกแล้วนี่ฮะ
ใช่ครับผมก็จะลงมาบางครั้งนะครับ
ครับ
ถ้าแดดร่มลมตกนะครับก็จะออกมาพาหลวงปู่ออกมาสูดอากาศข้างนอกก็จะ
อืม
ให้ท่านนั่งรถเข็น
แล้วท่านอาพาธมานานหรือยังครับพี่
ตอนนี้ร่วมๆอ่ะตกประมาณสามเดือนแล้ว
สามเดือนแล้วเนาะ
สามเดือนแล้วครับผม
แล้วอาการของหลวงปู่ปัจจุบันเนี้ยครับหลังจากกลับมาอยู่วัดแล้วเป็นยังไงบ้างครับ
อ่าเท่าที่ผมอยู่กับหลวงปู่นะหลวงปู่ดีขึ้นนะฮะ
อืม
ดีขึ้น ตอนที่อยู่โรงพยาบาลเนี่ย เรียกได้ว่าทรุดเลยแหละ
อืม
ทรุดเลยแหละแต่พอท่านได้กลับมาอยู่ที่วัดเป็นธรรมดาของพระผู้เฒ่าหรือคนเฒ่าคนแก่เหมือนที่บ้านเรานี่แหละ
ครับ อืมอืมอืม
ได้กลับมาอยู่ที่วัดหรือที่บ้านที่เป็นธรรมชาติที่เคยเห็นอย่างเงี้ย
ครับผม
ใจท่านจะชื้นขึ้นและอีกอย่างหนึ่งท่านจะชอบแบบให้ลูกศิษย์ลูกหามากราบมาไหว้และได้พูดได้คุยท่านจะอารมณ์ดี
อืม อืม
นะครับท่านเป็นคนอารมณ์ดี
ครับเหมือนลูกศิษย์มากราบก็เป็นกำลังใจให้ท่านเงี้ยเนาะ
เป็นกำลังใจใช่ครับผม
ผมถามพี่ชายาในฐานะที่เป็นลูกศิษย์คนสนิทเลยครับพี่หลวงปู่ท่านสมถะติดดินเนี่ยอันเนี้ยเรื่องเนี้ยจริงแท้แค่ไหนครับ
ครับ คือแต่ก่อนถ้าเกิดใครมาหาหลวงปู่เนี่ย
ครับ
หลวงปู่จะรับลูกศิษย์อยู่เขาเรียกว่ากระต๊อบสมถะ เป็นกระต๊อบทรงเหมือนเถียงนา
อืม เล็กๆเมื่อกี้นะผมเห็นแล้วที่เป็นหลังคามุงแฝกอะไรเงี้ยเนาะ
ใช่นะครับเล็กๆอ่าเหมือนเหมือนคนผู้เฒ่าสมัยก่อนที่อยู่ตามทุ่งไร่ทุ่งนานะฮะท่านจะอยู่แบบนั้น
อ๋ออืม ครับผม โอ้โห
ฝนตกแดดออกท่านก็จะอยู่ตรงนั้น
แล้วท่านจำวัดตรงนั้นเลยเหรอพี่
จำวัดตรงนั้นด้วยนะฮะ
อ๋อพี่ชยาครับผมเคยได้ยินเรื่องการถวายยาคูหลวงปู่เนี่ยอันนี้มีที่มาที่ไปยังไงครับ
อ๋อ อ่าการถวายยาคูสมัยก่อนนะฮะหลวงปู่เนี่ยท่านจะรู้ว่ายาคูเนี่ยขวดหนึ่งสี่บาท
ครับ อืม
สี่บาทก็เท่ากับหนึ่งตำลึง
ครับ
นะครับเป็นกุศโลบายของหลวงปู่
ครับผม
ให้คนทำบุญแล้วได้รับศีลรับพรเคยมีนะครับผัวเมียคู่หนึ่งผมอยู่ใกล้ชิดหลวงปู่หลวงปู่เล่าให้ฟังว่ามีผัวเมียคู่หนึ่งอยู่ทางใต้เคยเป็นเจ้าของธุรกิจแล้วประสบความสำเร็จแล้ววันหนึ่งมาล้มละลาย
ครับผม อ๋อ
ก็เลยผัวกับเมียก็เลยนั่งรถไฟจากใต้ลงมาแล้วที่เนี่ยมันสุดแค่อรัญสุดแค่คลองลึก
ครับผม อืม
มันสุดแค่ตรงนี้แล้วไม่รู้ว่าจะไปไหน
ครับ
มีเงินติดตัวอยู่แค่สี่พัน
สี่พัน
อ่าแล้วก็หิ้วกระเป๋าเข้ามาเดินเข้ามาเรื่อยๆ จนมาเจอวัด
ครับ
แล้วมาเจอหลวงปู่
อืม
หลวงปู่ก็เลยสอนแล้วก็ประมาณว่า ให้ทำตามได้ไหม
ครับ
อ่าเขาก็เลยบอกว่าทำตามได้เอาอย่างนี้หลวงปู่เนี่ยจะให้มาถวายยาคูวันละขวด
อืม อืม
เป็นเวลาเก้าเดือน
อืม
ทำได้ไหม
ครับ
เขาก็เลยบอกว่าทำได้เขาก็เอาเงิน สี่พัน นั่นแหละไปเช่าห้องเล็กๆอยู่แถวๆนี้
ครับผมอืม
แล้วมาถวายทุกวัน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 จนครบเก้าเดือนเก้าเดือนก็ยังมาถวายอยู่
อ๋อ
นะฮะถวายเรื่อยๆล่าสุดนะครับเมื่อประมาณสี่เดือนที่แล้ว
อ๋อ ครับ
สองผัวเมียนั้นกลับมาที่วัด
อ่า
เพื่อมาถวายสังฆทานมากราบหลวงปู่
ครับ
นะครับผมได้สอบถามท่าน ที่ที่มาน่ะ ด้วยตัวเอง เขาบอกผมว่ายังไงรู้ไหม
ยังไงพี่
อืมพี่ครับอีกสามเดือนน่ะเงินจะเข้าผมอ่ะยี่สิบล้าน
โอ้
อันนี้คือเรื่องจริงเลยผมถามเลย
จากคนที่แบบว่าล้มละลายไปแล้วนะเหลือสี่พันนะกลับมาตั้งตัวได้เลยอ่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับทุกวันนี้ลูกศิษย์ลูกหามาก็คือนำยาคูมา
ครับผม
ไม่จำเป็นต้องเป็นแพ็คนะครับขวดเดียว
ขวดเดียววันละขวด
ขวดเดียว ครับผม
เหมือนกุศโลบายท่านแบบว่าให้ทำแบบไม่ต้องเยอะแต่ว่าให้ทำต่อเนื่องอะไรอย่างนี้นะพี่เนาะ
ใช่ครับผมการถวายยาคูก็จะได้รับศีลรับพรจากพระสงฆ์นั่นแหละคือพรที่ดีครับ
ครับผม พี่ชยาอยู่กับหลวงปู่มานานแล้วพี่ชยาเคยเจอเรื่องปาฏิหาริย์หรือว่าเรื่องเหลือเชื่ออะไรของหลวงปู่บ้างไหมครับ
ลูกศิษย์ฝั่ง ฝั่งกัมพูชานะครับฝั่งกัมพูชา
อืม ครับ
ก็เหมือนโดนของมาอย่างเงี้ยครับผมสี่ห้าคนจับไม่อยู่อย่างเงี้ยอันนี้ผมเคยเห็นประมาณ
อืม อืม
สองสาม เคสที่เข้ามา
ครับ
พอเข้ามาหาหลวงปู่เสร็จปุ๊บหลวงปู่เป่าหัวแล้วก็ใช้เท้าเหยียบลุกขึ้นเหมือนเหมือนคนไม่เคยเป็นอะไรเลย
เอ้าจากคนที่ช่วยกันจับสี่ห้าคน
ใช่ครับ ใช่ครับ
หลวงปู่แก้ของได้เหรอพี่เอาตรงๆ
อ่าแก้ของได้ไหมเท่าที่ผมอยู่ด้วยเนี่ยผมว่าได้นะ
อืม
ผมว่าได้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง เวลา คนเจ็บป่วยที่ไปโรงพยาบาลแล้วแพทย์ไม่สามารถระบุได้ว่าเป็นโรคอะไรอย่างเป็นตุ่มเป็นหนอง
อ่า ครับ อืม
แผลผู้พองโดยไม่รู้สาเหตุอย่างเงี้ยครับผม
อืมอืม ครับผม
เขาจะมาให้หลวงปู่เป่าให้
อืม
เป่าให้นะครับเป่าไปกลับไปวันแรก เขาบอกว่ามันยุบลง
ลุกเลยอ่ะ
หลวงปู่ก็เลยให้มาซ้ำวันที่สองที่สาม
หมายถึงว่าแพทย์แผนปัจจุบันน่ะรักษาไม่ได้เพราะว่าไม่รู้สาเหตุ
ใช่ครับผม
โอ้มาหาหลวงปู่ได้
อืม อ่าเรื่องปาฏิหาริย์ใช่ไหมครับ
ครับผม
การเกิดปาฏิหาริย์กับญาติโยมที่เข้ามากราบหลวงปู่อย่างมาเช่าเหรียญหลวงปู่ไปอย่างเงี้ยยังไม่ได้เอาลงจากรถเอาตั้งไว้หน้ารถ
อืม ครับ
แล้วเกิดอุบัติเหตุ
อ๋อ
คือรถเนี่ยเละ เละใช่ครับผม
ยับเลยทั้งคันอ๋อ
มีเหตุการณ์หนึ่งพ่อแม่แล้วก็ลูกอีกสองคน
ครับ
ลูกยังตัวเล็กๆอยู่ประมาณนี้นะฮะรถปิกอัพหลายตลบเลย
อืม โอ้
ความหลายตลบเลยแล้วหลังคามันยุบติดกับคัสซีเลย
โอ้
เชื่อไหมไม่มีใครเป็นอะไรในรถ
โอ้โหสี่คนแล้วปิกอัพก็ห้องโดยสารก็ไม่ใหญ่อะนะพี่เนาะเอาตรงๆเนาะ
ใช่ครับปกติเด็กเด็กที่ไม่ได้คาดเบลต์อยู่แล้วเนาะ
เออ มันก็ต้องแบบ
ก็ต้องกระเด็นใช่เหมือนเหมือนคลุกอะ <laughs> แต่ไม่เป็นไรใช่ครับ
กระเด็นกิ้งเกิ้งอะไรอย่างงี้เนาะ อ๋อใช่ใช่แต่นี่ ไม่เป็นอะไรเลยโอ้โหพี่แล้วเขาห้อยพระอะไรครับ
เป็นเหรียญเจริญพรของหลวงปู่สอนนะครับผมเหรียญเจริญพรที่เขาเช่าจากตู้พระหน้าวัดไป
อ๋อ นี่แค่เหรียญเดียวนะคุ้มครองได้ทุกคนในครอบครัวเลยอ่ะ
ใช่ครับผมถ้า คนที่มาร่วมงานพุทธาภิเษกเนี่ย
ครับ
จะเห็นหลวงปู่นั่งอธิษฐานจิต หน้าท่านจะแดงเลยนะ
อ๋อ
ครับผมคือนั่งตัวตรงหน้าแดงเลย นะครับท่านท่านจะนั่งอธิษฐานจิตจนจนเหรียญใช้ใช้งานได้ดีอ่ะแล้วก็อีกเคสหนึ่งเป็นตำรวจท่านเกิดอุบัติเหตุ
อ๋อ ครับ
รถคว่ำนะครับรถตัดหน้าชนแล้วก็คว่ำลง
อ๋อ
ข้างทางรถเละขายซากได้แค่ห้าหมื่น
อ๋อ
แล้วท่านไม่เป็นอะไร
ไม่เป็นอะไรเลย
อ่า ตื่นเช้าวันใหม่ท่านก็ยังมากราบหลวงปู่อยู่
โอ้โห โอ
นะครับผมก็เลยข้อดูขอดูว่าเจ็บตรงไหนบ้าง
ครับ อืม
ท่าน เปิดให้ดูแค่รอยถลอกนิดเดียว
รอยถลอก
ใช่ครับผม
ไม่มีแขนขาหักไม่มีอะไรหักเลย
รอยขีดข่วนนิดเดียวไม่มีเลยใช่ครับผมแล้วอีกอย่างหนึ่งคือท่านเป็นคนไม่ค่อยแบบสะสมพระเหรียญท่านไปออกงานวัดไหนเงี้ยท่านได้มาท่านก็จะแจกเพื่อนแจกลูกน้องหมดใช่นะครับแต่วันนั้นมีองค์เดียวที่เอาไปจากวัด
แจงหมดเลยอ๋อ อืม
ตั้งอยู่ในรถ
อ๋อ
อืม
เหรียญอะไรพี่
อ่าเป็นเหรียญเสมานะครับมีจีวรมีเกศาหลวงปู่ติดอยู่ด้านหลัง
เสมา อ๋อ
นะฮะ พอเกิดอุบัติเหตุเหรียญนั้นก็ไม่เห็น ไม่เห็นเลย
เอ้า เหรียญหายไปเลยเหรอ
เหรียญหายเลยครับ
โอ
ท่านให้ลูก้น้องท่านไปหาก็ไม่มีไม่เจอ
ไม่มีในซากรถอะไรก็ไม่เจออ๋อ
ใช่ครับผมถามกู้ภัยก็ไม่เห็นไม่เห็น
ไม่เห็น พี่ชยาครับผมได้ยินมาว่าท่านยังมีห่วงอะไรหลายๆเรื่องใช่ไหมครับ
เรื่องแรกที่ที่ท่านห่วงมากๆเลยก็คือกุฏิกุฏิรูปม้า
ครับ อืม ครับ
นะครับรูปม้าที่ท่านอยากให้สร้างเป็นจุดเด่นเลยก็คือเป็นกุฏิรูปม้าหนึ่งเดียวในประเทศ
ครับผม
ที่เจ้าชายสิทธัตถะทรงออกบวช
อืม
นะฮะเขาเรียกว่าม้าคันธกะ
ครับผม ครับผม
นะครับที่ทำเป็นกุฏิขึ้นแล้วก็ทำห้องจนถึงหัวม้าได้เลยก็คือเสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะครับพิธีฉลองไปแล้วนะครับส่วนเรื่องที่สองก็คือท้าวเวสสุวรรณ
อืม ครับผม ครับ ครับผม
นะครับท้าวเวสสุวรรณที่จะมีงานพิธีหล่อ
อืม
วันที่สิบหกเดือนหน้ากรกฎาคมนะครับสิบหกกรกฎาคมท่านอยากทำให้เสร็จเพราะว่าที่วัดเนี้ยยังไม่มีท้าวเวสสุวรรณ
อืม อ๋อครับผม
นะฮะยังไม่มีท้าวเวสสุวรรณสักองค์เลยท่านอยากทำให้เสร็จเพื่อเป็นศาสนสถาน
ครับ อืม อืม
ให้ลูกศิษย์ลูกหาที่มาได้กราบได้ไหว้ท่านก็เลยห่วงณจุดจุดนี้อยู่
อืม อันนี้ท่านก็จะประดิษฐานอยู่ข้างๆกับกุฏิ
กุฏิรูปม้าใช่
รูปม้าเลยแล้วรูปหล่อท้าวเวสเนี่ยครับอยู่ในขั้นตอนไหนแล้วครับพี่
ตอนนี้โรงงานเขาก็เร่งเร่งมือให้เสร็จ
อืม
นะครับผมให้เสร็จเพื่อวันที่สิบหกจะได้มาทำพิธีเท
อ๋อ
เททองเหลืองวันที่สิบหกนี้ก็จะมีคณาจารย์เกจิหลายๆท่านมาร่วมพิธีด้วย
อืม โอ้โห
นะครับผมหลักๆก็คือสมเด็จเจ้าคุณธงชัย
อ่าครับผม
นะครับที่ที่จะมาเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ให้
ครับวัดไตรมิตรนะ
อ่าใช่ครับผม
แล้วก็มีองค์อื่นอีกไหมฮะ
ก็มี เจ้าคุณสุริยัน
เจ้าคุณสุริยันวัดป่าวังน้ำเย็นครับผม
ครับผม ใช่ครับผมแล้วก็พระอาจารย์ต้อม
อืม อาจารย์ต้อมวัดท่าสะแบงครับผม
ครับผมใช่อันนี้หลักๆก็
อืมครับผมหลักๆเลย
มีฎีกาไปหาหลวงปู่ศิลานะครับแต่เราก็รอคำตอบท่านอยู่
อ๋อทำใบฎีกาไปแล้วนิมนต์ท่านไปแล้วครับผมหลวงปู่ศิลาโอ้โหเกจิ
ใช่ครับผม ใช่อ่าใครที่ อยากเข้ามาร่วมทำบุญวันที่สิบหกนะครับ
ครับ
ก็เชิญได้ที่วัดโคกสะพานขาว
ครับผมอรัญประเทศสระแก้ว
นะครับ ใช่ครับผมมีโรงทานมีอะไรด้วยนะครับในวันนั้น
ครับผมอืม อ๋อครับผมมาร่วมบุญกันเนาะพี่เนาะ
ครับผม
อืม
ช่วยหลวงปู่สร้างท้าวเวสสุวรรณ
ครับ
นะครับ
ท่านอาพาธเนี่ยหลวงปู่เนี่ยเพราะว่าท่านเมตตาต่อลูกศิษย์จนท่านไม่มีเวลาพักผ่อนนะครับวันนี้ท่านอาพาธท่านก็ได้ใช้สมาธิรักษาตัวเองด้วยนะครับรักษาด้วยแพทย์ปัจจุบันด้วยก็อยากให้หลวงปู่หายอาพาธไวๆนะครับหวังว่าวันหนึ่งอาจจะมีปาฏิหาริย์สำหรับหลวงปู่ให้อยู่คู่กับเราตลอดไปครับ
กราบนมัสการครับหลวงปู่ ผมโอมจากรายการเหลือเชื่อ เอาของมาเยี่ยมหลวงปู่นะครับ ครับ ขอให้หลวงปู่หายจากอาการอาพาธไวๆนะครับ อยู่เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของลูกศิษย์ไปนานๆนะครับ ครับ
ท่านใดผู้ใดได้รับพร จากพระภิกษุสงฆ์ผู้ดำรงศีล ก็ขอให้ เจริญรุ่งเรืองด้วย ทรัพย์สมบัติเข้าของเงินทอง ลาภยศสรรเสริญ เทิน